ไปใช่ปะเดี๋ยว
โอ้ดูหุ่น ทางไหนบุ ทั้งบางบอลพุ่นนะ
ไปคิดไปเดี๋ยว
สวัสดีครับน้อง ลูกน้องโยนเสิร์ฟใส่ผมตาเลย ตาอะไรเนี่ยได้เลย
พอโดนไปสถานแพ้สุดท้าย
เสีย
เสียคือกันนะเนาะ
แพ้สุดท้ายผมโดนไป1,500เสียจริงๆ2แพ้2,500
ไปโค้งมาอีกเลย ไปลงมา
ทักทายเพื่อนสมาชิกนะครับเราอยู่ในเพจตะกร้อไฮไลท์มันๆของแอดมินบัวขาวนะครับวันนี้เรามาเยี่ยมเยียนสนามดาบชาติที่สนามวัดโสมนะครับ เป็นตะกร้อ 3-1 นะครับเทพโยต่อ 3-1 นะครับ ฝั่ง3คนใส่เสื้อเบอร์ 9 เป็นเจ้าบอยวัดโสมใส่เสื้อเบอร์ 4 เป็นป๋าสวัย แม่สอดใส่เสื้อเบอร์ 9 เป็นป๋าชิดวัดโสมนะครับ ฝั่งนู้นคนเดียวเป็นเจ้าเทพโยนะครับเทพโยต่อ 3-1 4-0 นะครับ
แหมอันนี้3ใบเลย3ใบเลย
ทักทายเพื่อนสมาชิกนะครับเราอยู่ที่สนามวัดโสมนัสวรวิหารนะครับ เป็นสนามเหลี่ยมซ้อมของดาบชาตินะครับ ในโรงเรียน ในเขตวัดโสมนัสนะครับ เจอกันได้ทุกวันเสาร์อาทิตย์นะครับตั้งแต่ช่วงหลัง 11 โมงจนถึงประมาณ 3 ทุ่ม 4-0 นะครับเทพโยยังไม่ได้แต้มนะครับ
ไป
เบอร์ 43หมด เห็นแล้วไปที่นั่นแล้ว เทพโยเซิร์ฟมาเอา โอ้โหป๋าไหวแตกนะครับ คิดเปิดเอาโมงไปเทพโยเปิดหัวเอายกขึ้นมาเทพโยว่าไงหัวโดนป๋าไหวเกี่ยวป๋าไหวยกขึ้นมา ชิดสั่นแบ็กไปเรียบร้อยดีโอ้โห ตอนนี้ครึ่งแดดครึ่งล่มนะครับฝั่งนี้ล่มนะครับฝั่งเทพโยเป็นแดดนะครับ เจ้าบอยเสิร์ฟโอ้โหบอยเสิร์ฟไปติดเน็ตนะครับ เจ้าบอยเปิด ยกเข้าไปเข้าป่าเข้าดงไปแล้วเอาแล้วเทพโยได้มาอีกหนึ่งแต้ม 2-4นะครับเอาเซิร์ฟมาป๋าไหวเปิดหัวเอายกเจ้าชิดซันแบ็กไปเทพโยเกี่ยวเรียบร้อยนะครับ ซันแบ็กดี ผู้เฒ่าซันแบ็กไหนอยู่
เอาเราเป็นแล้วครับผู้เฒ่ามีนักเรื่องในด้วยเป็นอยู่ดีกันเลย
ต้องเอาขามกับพ่อใหญ่เง่า
ครับพี่ได้อยู่เอาไปเง่าเอากินไปเง่าแล้วครับพี่
นี่ เอา เปิด เอายกโอ้โห ตอนนี้แย่งกันนะครับตัวยก เป๊ปซี่สั่งน้ำไห
ฮะ
เป๊ปซี่
สี่ไหนโอ้
เอาเสิร์ฟมาป๋าไหวเปิดหัว ป๋าไหวยกเข้าไปอาชิดซันแบ็กไปเจ้าเทพโยเปิดเข่ายกเข้ามาเทพโยว่าไงอ้าปากมาแล้ว โอ้โหโดนเกี่ยวเจ้าบอยด้วยหลังเท้าด้วยครับ4-3นะครับเจ้าบอยเซิร์ฟไปเทพโยเปิดแตกโอ้โห เปิดระเบิดเปิดแตกกับเทพโยแล้วครับตอนนี้ ต่อเจ้าบ้าน 3-1 เทพโยเปิดเอายกเข้าป่าเข้าดงไปแล้ว
โยนี่ครับโยสนามบางเยียบไปเดียวก็บอกกันอยู่ไกลวะ เลยดาวเขานอกไปไกลวะ
บางบอลหมดแล้ว
ซอยเท่าไหร่
เอาวัด แก่ไหม
ฮะ แถวบ้านไอ้น้อยคุณตัวนั้น
เออก็ยังมาบ้าน
เอาเสิร์ฟมา
เอ็มเจ้าของตา
คุณน่ะแถวมหาชัยคุณน่ะ
บุญเราบ้านไอ้น้อยบุญแล้วบุญ
เกือบถึงมหาชัยคุณน่ะ
เราบ้านไอ้น้อยบุญ
น้ำมีน้ำมีลูกป่ะล่ะ
แล้วปุ๊บแก่
เอาบอยเปิด จะบอยยกเข้ามาป๋าชิดว่าไงซันแบ็ก โอ้โห นี่ครับ ป๋าชิดวัดโสมนะครับเจ้าบอยวัดโสมแล้วก็ป๋าสวัยวัดโสมนะครับ เทพโยต่อให้ 3-1
ก็ปากกันนั่นดี
เบิด
ออกเบิด
เอาเจ้าชิดปากเข้าให้เรียบร้อยโอ้โห
ผู้เดียวไม่ได้รับของเราหรอก
ฝั่งนู้น3คน150นะครับ
ยากแล้ว
สนามก็เล่นยาก
สนามเล่นยากไม่ยากหรอก
บ่มือในสนามเนี่ย
สนามเลยจ้า
เอาเถิบมาเทียบโยเปิด เอายกเข้าไปเอามงไป อุ้ยมงดีนะครับเทพโย สนามสวยนะครับทาสีเป็นพื้นลูกหนอนนะครับป๋าไหวเปิดหัวเอายกขึ้นมาป๋าชิดซันแบ็กมาเทพโยเปิด ยกเข้าไปเทพโยว่าไงโมงไปป๋าชิดเปิดหัว ไม่ได้นะครับห้ามสวนหัวลูกแรก ไม่ได้สวนนะครับเพราะลูกมันเด่นกลับมา เอาเทพโยเสิร์ฟไปป๋าไหวเปิดเอายกขึ้นมาป๋าชิดซันแบ็กเข้ามาเรียบร้อย7-4นะครับเจ้าบอยเสิร์ฟมาเอาเทพโยว่าไงเอาเสิร์ฟไม่ข้าม4-7นะครับเอาเสิร์ฟไปเจ้าบอยเปิดเอายกเข้ามาป๋าชิดซันแบ็กหยอดเรียบร้อย
ซอย10คนขายเลย เกษียณ
เพชรเกษม
ซอย10ตีหอนผมเดินเลย
เอาเสิร์ฟมาเทพโยเปิด เอายกเข้าไปเทพโยว่าไงปาดนรกโดนเข่าป๋าไหวป๋าไหวยกเข้ามา ป๋าชิดเรียบร้อยโอ้โห
เหรียญยากสนาม โอ้ยมีแห้งใส่เบิ่งโจเลยเนาะไปจัก <laughs> ให้ได้รับได้นอนนะโว้
8-4สามชาติ ปักเขาให้โอ้โห โทษสับล่ะป๋าชาติโทษสับ โทษสับถือไปใกล้ตัวโอ้ย
กินแล้วเนาะ
เขาจะโทรมาถามทางถามได้หรือที่เนี่ย
ดูมาถามทางเลย
นี่ ตามมันยังเขารถซองบอกว่า ปาจิตว่า ไปเตะกับตำรวจสนดุสิตเข้ามามือมัดผมระหว่างเงินดีระหว่างเขาเตะไอ้เตะละ500เตะละพันมา ถามแล้วนี่ถามปาจิตว่าจะพามึงกับกูไปเตะอยู่ นี่ ที่
เอาเสิร์ฟไปเอาชิดเปิด
ตรงไปนี่ใกล้ๆ
เรียบร้อย
เตะเขารถซองไปไหนมา7 วัน
6-8นะครับเทพโยเสิร์ฟไปเจ้าบอยเปิด ยกเข้ามา ซันแบ็กมาเรียบร้อยนะครับโอ้โหซันแบ็กไหลทิศทางนะครับป่าชิด เอาเสิร์ฟมาเทพโยเปิดหัว เอายกเข้าไปเทพโยว่าไง เอาฟาวโอ้โห
เดี๋ยวยากเลยสนามมันไล่
ใครโทรมา เอาเสิร์ฟมาเอา เสิร์ฟไม่ข้ามนะครับ
น้ำมันหลอกตาเจ้าเด้
เทพโยเสิร์ฟไปเจ้าบอยเปิด เอายกเข้ามาเจ้าชิดซันแบ็กแก้ไขมาก่อน เรียบร้อย
ไอเต้เราขามแพ้มันก็หอดแล้วลงไปอัด
เราอยู่โรงแรมคนหลาย
คนหลาย
ไล่สดไปไหน
ฟังไอเต้เราขามไอเต้เราขามแพ้มาก็หอดแล้วบ่
คนหลายเลย
ข่าวขามวัดบางหน้านอก
ขึ้นแพ้มากก็หอดแล้ว
เจ้าบอยเสิร์ฟมา เขาบ่ให้ไล่สด
มันอยู่ไกลจากไอ้แยกไอ้นั่น
แยกทำมูดพอดีเลย
อ๋อ
อยู่ข้างไฟฟ้านะ ข้างไฟฟ้าบางหน้า
ดูแล้ว
เอาเสิร์ฟไปเจ้าบอยเปิด
ออกทางเรือคว้างเตยไปหอด
ยกเข้ามา ปักเข้าไปไปทางเรื่องจ้าไปเลยเขาอยากบุญเลี้ยวสายเป้าฟังสายมือนะครับ
อยู่มองอยู่ฟังเดียวกันกับไอ้การไฟฟ้าเลยบ่
กำแพงขาวๆเทพโยเปิดหัวเทพโยยกเข้าไปปาดนรกออกโอ้โห ปาดไม่บรรยะบรรยังนะครับ10-6ทักทายเพื่อนสมาชิกทั้ง18ท่านนะครับเทพโยเปิดหัวเทพโยยกเข้าไปว่าไงว่าไงยอดเจ้าบอยเปิด เรียบร้อยโดนเจ้าบอยข้ามมานะครับ เอาเสิร์ฟมา เทพโยเปิดเอายก ปาดไปโอ้ยเรียบร้อยแล้วครับเทพโยปาดเสด็จ จบเกมนะครับ ทีมงานเจ้าบ้านป๋าสวัย เจ้าชิดแล้วก็เจ้าบอยเอาชนะเทพโยไปได้12-6นะครับ ขออนุญาตตัดคลิปก่อนนะครับสวัสดีครับ
เก่งในการบอลเพื่อน
หาไหน